เราอยากจะให้คุณดูอะไร คุณเห็นไหม ว่ารากพืชเขาชอบเปลือกไข่แค่ไหน เขาชอบแค่ไหน คุณดูแล้วกัน ดูอย่างนี้มองไม่เห็นใช่ไหม ก็วางกับพื้น อ่า เห็นแล้วใช่ไหม ว่าเปลือกไข่มีประโยชน์แค่ไหนดู รากพืช ไม่รู้ว่านี่เป็น เป็น เป็นต้นอะไร แต่ทีนี้ว่าเราแกะออกมาจากในถุง ในถุง ถุงเปลือกไข่ นี่ ราก เห็นไหม ว่าเขาชอบอ่ะ เขาชอบเปลือกไข่มากเลย เขาชอบเปลือกไข่มาก เพราะฉะนั้นเปลือกไข่ที่เรากินแล้ว ถ้าว่าใครชอบปลูกต้นไม้ อย่าเปลือกไข่ไปทิ้งนะ เอาล้าง ล้าง แล้วก็เอาไปตากแดด ล้างแล้วก็เอาไปตากแดด แล้วก็เอามาใส่ต้นไม้ แต่นี่เราไม่ได้ล้างหรอกนะ เพราะว่าเราปลูกต้นไม้นอกบ้าน แต่ว่าไอ้ไข่อ่ะ มันก็มีประโยชน์ใช่ไหมล่ะ เออ เราอันเนี้ย เรา เราไม่ได้ล้างหรอก เรา เราเอาใส่ถัง แล้วเราก็ป่นป่น แล้วทีนี้เราเอาใส่ถุงไว้ไง เราใส่ถุงไว้ เนี่ย ราก ไม่รู้ว่าเป็นต้นไม้อะไร เราเอาไว้ตรงนี้ ไม่มีเวลา ไม่มีเวลา เอ่อ มาปลูกต้นไม้อ่ะ ชอบ ชอบปลูก ปลูกต้นไม้มากเลยนะ เนี่ย ชอบมากเลย แต่ว่าเราอ่ะไม่ค่อยมีเวลา เพราะเราต้องขายดอกไม้ไง เรา เราต้องทำมาหากินมีอาชีพหลักไง แต่ว่าการที่เรารักเราชอบต้นไม้อ่ะ มันก็มี มีมากๆ ทีนี้เราก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่า เปลือกไข่ที่เรากินแล้วมันมีประโยชน์ ให้เห็นถึงประโยชน์ เราก็จะได้ประโยชน์จากเขา ต้นไม้เราก็จะได้เจริญเติบโต เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นพริกเรานะ ต้นพริกเรา นี่ นี่ใบเฟิร์น เฟิร์นข้าหลวง เฟิร์นข้าหลวงเราก็ใส่เปลือกไข่เหมือนกัน ต้นไม้เราทุกอย่างอ่ะ เราใส่เปลือกไข่ เนี่ยดูสิ สวย เราชอบต้นเขียวๆ เราชอบเขียวๆ นี่ ดูพริกเรา เห็นไหม เราใส่กระถาง เดี๋ยวจะให้ดูกระถาง กระถางเราก็ใส่เปลือกไข่ เห็นไหม เห็นเปลือกไข่ไหม นี่ ดูพริกเรา เป็นปีๆแล้วนี่ดู ต้นเดียวเนี่ย ดู ดูดอกดิ เห็นไหม ทดลองแล้วทำแล้วมันได้ผล มันเป็นความจริง เลยอยากบอก ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วก็มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะ ก็อยากจะปลูกพริกปลูกอะไรก็ปลูกได้ เนี่ยเราใส่กระถาง กระถางเราก็เล็กนิดเดียวเอง แต่เราใส่เปลือกไข่ แล้วน้ำอ่ะ น้ำซาวข้าวอ่ะ ที่เราล้างข้าวอ่ะ เราก็จะเอามาลด เราก็จะเอามาลดต้นไม้ นี่ นี่คือน้ำซาวข้าวนะ มันใสแล้ว ไว้นานแล้ว อันเนี้ยเป็นปุ๋ยอย่างดีเลย อันเนี้ยจะต้องผสม ผสมกับน้ำ แต่ถ้าว่าน้ำซาวข้าวใหม่ๆอ่ะ ลดราดได้เลย เนี่ย นี่เราก็ใส่เปลือกไข่ เนี่ย นี่เราก็ใส่เปลือกไข่ เห็นไหม ช้อนเงินช้อนทอง เราใส่เปลือกไข่ต้นไม้เรา เราใส่เปลือกไข่ทั้งนั้นแหละ ใส่แล้ว เหมือนก็แบบว่าไงอะ เป็น เป็นอาหารของเขาหรือไงเนี่ย เราก็บอกไม่ถูกนะ เพราะเราไม่ได้เรียนเกษตร เออ เราไม่เคยเรียนเกษตร เรา เราไม่ค่อยรู้หรอก แต่ว่า เราว่า เออ เปลือกไข่ มันมีประโยชน์ เนี่ย เรากำลังจะปลูกต้นไม้ กำลังจะปลูกต้นไม้ เพราะว่า ไอ้ฝักมรกตของเรา เราจะทำเขาไง เนี่ย นี่คือฝักมรกต เราเอาใบ เอาใบอย่างเงี้ย มาชำ มาชำ มาชำดิน ดินของเราก็จะประกอบนี้เนี่ย เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไร เราใส่เปลือกไข่ นี่ไง นี่คือความจริง ไม่ได้เมคขึ้นมา มันคือความจริง ให้เห็นจริงๆว่าสิ่งที่เห็นมันคือเรื่องจริง ไม่ได้เมคขึ้นมา เพราะว่าเราก็เคยดูคลิปของคนอื่นนะ มันคอนเทนต์นะ คำว่าคอนเทนต์ คอนเทนต์นะ คอนเทนต์ เออ แต่อันนี้เรื่องจริง เราถ่ายให้เห็นจริงๆ ว่านี่คือประโยชน์ นี่คือประโยชน์ เนี่ยดู ต้นช้อนเงินช้อนทองที่เราปักชำ เราตัด <coughs> เห็นไหม เห็นไหม หันมุมกล้อง เนี่ย เราตัด เนี่ย เห็นไหม สั้นๆบุดๆเนี่ย เราตัดไปเยอะตรงฟากนู้นอีก แล้วเขาก็จะแตกยอดใหม่ นี่ก็ตัดมาจากต้นนี้ ตัดมาทั้งนั้นเลย เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เขียวจ้ะ อ่า อยาก อยากให้ ให้ใครที่ว่า เออ รักต้นไม้ มีเนื้อที่น้อยๆ อย่างเราเนี่ย เราก็มีเนื้อที่น้อย เราก็มีเนื้อที่น้อย แต่เราชอบปลูกต้นไม้ ปลูกตระกูลว่าน นี่ว่านจันแดงนะ ลมแรงมากเลยวันเนี้ย นี่ว่านจันแดง แต่หลังบ้านเราเนี่ยนะ บอกตรงๆ ว่า อากาศดี แม้แต่ผึ้งน้อย ผึ้งน้อยก็มาทำรังอยู่ เดี๋ยวเราจะให้เห็นผึ้งน้อย นี่เราชำต้นวาสนาไว้ ต้นวาสนาหัก แต่ออกรากแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู ให้ดูผึ้งน้อย เห็นไหม เห็นผึ้งไหม มิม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  เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง นี่หลังบ้านเรา นี่รังใหญ่มากเลย รังใหญ่มากเลย พื้นที่เราน้อยเราอยู่กรุงเทพ แต่เราก็อยากจะปลูกต้นไม้นะ มันทำให้แบบสดชื่น นี่ต้นผงชูรส เนี่ย เขาเอาไปทิ้งถังขยะ เราเสียดายมัน เราเอามาปักเนี่ยเห็นไหม มันแตกยอดเต็มเลย ปลูกง่าย ชำดิน ดินของเราก็นี่แหละ เราใส่ไอ้เปลือกไข่นี่แหละ เราใส่เปลือกไข่ มันก็ขึ้น ขึ้นดีจังเลย เลยอยากจะบอกว่า เออ เปลือกไข่มันมีประโยชน์นะ กินแล้วก็เอามาปลูกต้นไม้ โอเคกันแล้วนะ อันนี้ อันนี้ต้น เขาเรียกอะไรนะ ที่เขาไปแกงหน่อไม้อะ อ่า ย่านางอะ เออ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ต้นใบยะนาง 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 นะ เราไปเจอมาเราเลยถอนมา มาใส่กระถางไว้ กระถางเราก็ใส่เนี่ย มีทั้งโฟม มีทั้งเปลือกไข่ นี่เรากัน กันไม่ให้น้ำ น้ำฝนตกลงไปมาก เนี่ย อุดมสมบูรณ์ต้นไม้เราหลังบ้านเรา นี่นี่ยา ยาสมุนไพรต้นยาสมุนไพร แก้เบาหวาน เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ พรรคพวกเอามาให้ เอามาให้ สามต้น ปลูกเต็มไปหมดเลย ขอจบคลิปนะ เพื่อนๆ ทุกท่าน จบคลิปก่อน เราชอบต้นว่าน ดูต้นไม้เรา เนี่ยเจอเปลือกไข่นะเนี่ย เปลือกไข่กับปุ๋ยขี้วัว ต้นเบลิ่ม นี่ก็ได้เปลือกไข่เหมือนกัน <laughs> เห็นไหม อันนี้ต้นลูกมัน ต้นลูกมันเห็นก็เลยเอามาใส่ตรงนี้เฟิร์นข้าหลวง เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ จบคลิปแล้วนะ สวัสดีทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิปเจ๊หมวย ขายดอกไม้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ